เรื่องราวของ Rylae ที่ได้รับการรักษาด้วยวิธียีนบำบัด นี่คือ Rylae ตอนเด็ก พี่เกิดมาสมบูรณ์แข็งแรงดูปกติดีทุกอย่าง จนเมื่อ สาม เดือนสังเกตเห็นว่าพี่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ยกคอเองไม่ได้ พี่ป่วยเป็นโรคหายาก เอ ดี ซี deficiency ป้าป้าริชาร์ดเล่าให้ฟังว่า ทุกๆ สามถึงสี่ วัน Rylae มีอาการเกร็งแขนขาบิดผิดปกติ มีอาการลิ้นจุกปาก ตาลอยมองบนตัวเกร็งตามอาการของโรค พี่ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะปอดติดเชื้อ Rylae โตขึ้นทุกวันแต่ก็ยังยกคอเองไม่ได้มาม่าจูดี้เล่าให้ฟังว่าโรคนี้รักษาได้ด้วยวิธียีนบำบัด ป้ามา Rylae ตัดสินใจให้พี่เข้ารับการรักษา เพราะถ้าไม่ทำ Rylae อาจเสียชีวิตได้ Rylae ได้รับการรักษาเมื่ออายุ สิบแปด เดือน หลังจากได้รับการรักษาพี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเดินได้แล้วครับ Rylae ได้ไปโรงเรียนมีชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไป พี่เดินเอง ถือของเอง ขึ้นบันไดด้วยตัวเองก็ทำได้ ยีนบำบัดเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ทำให้ลูกสาวของเรากลับมามีชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปได้ ขอขอบคุณการรักษายีนบำบัด ทุกวันนี้ Rylae ได้เรียนหนังสือ ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย มีอิสระในการใช้ชีวิต ได้ใช้ชีวิตมากกว่าแค่นอนติดเตียงไปวันๆ ยีนบำบัดสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ ครับ ผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้รักษาแบบ Rylae บ้างครับ กรุณาช่วยเหลือผมให้เข้าถึงการรักษาแบบ Rylae ได้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ